สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สวน ดุสิตอรุณหรือว่าสวนดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม ยังสวย ตลอดนะ สวยเหมือนเดิมสวยทุกวันณสวนลอยฟ้าแห่งนี้นะครับ ผู้คนต่างมาชื่นชมเยอะแยะ มากมายนะครับผม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ว้าวบรรยากาศดีดีเนาะ มาวันไหนก็ดีทุกวันนะครับ ไม่มีวันไหนที่จะไม่สวย ทำเอาฝรั่งต่างชาติตะลึงนะครับ ที่ได้มาเห็นสวนนี้นะครับ ก็ถือว่าโด่งดัง ทั่วโลกไปแล้วนะครับสำหรับสวนที่นี่นะครับ เปิดเพลงโรแมนติกนะครับ ผมจะพาเดินไปดูด้านบน ว้าวผู้คนเยอะมาก มานั่งชมวิวกันนะครับ พา ผู้สาวหรือว่าพาครอบครัว พาแฟนนะมานั่งชมบรรยากาศ บนสวนแห่งนี้ ชาวต่างชาติก็เยอะเยอะนะครับ ติดใจสวนแห่งนี้เลย นี่นะนั่งเต็มเลยดูบรรยากาศของเมืองกรุงเทพนะครับ โอ้โห มีจอโฆษณา นะครับ พลังกาศ ต้นไม้นะครับจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม สวยงาม เหมือนอยู่ในโลกอนาคตเหมือนอยู่ใน หนังภาพยนตร์ อวตารนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไป เรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกัน ว้าวเปลี่ยนสีแล้ว โรแมนติกนะ โรแมนติกมาก ว้าวสวย
ใช่ขนาดไซส์ยังไม่เหมือน
มีต่างชาติมาเยอะเลย
26 early 27.
ว้าว ยิ่งขึ้นมาด้านบนนะฮะ จะเป็นอุโมงค์ไฟแล้วก็ต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสบนสวนลอยฟ้า สวยๆนะท่านผู้ชม ทำให้ชาวฝรั่งต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวนะ หลายๆคนชื่นชอบสวนแห่งนี้ รับรองว่า กลับไปยุโรปหรือว่ากลับไปประเทศตัวเองนี่คือพูด7 วัน 10 วันก็ไม่จบนะครับ เสียงน้ำพุนะนี่คือน้ำพุด้านนี้นะครับผม ว้าวสวยมาก โรแมนติกครับ โรแมนติกสุดๆ ว้าว เมื่อกี้ไฟกระพริบไปนะฮะ โผล่มาเจอต้นคริสต์มาสที่สวย ว้าว นี่ครับ สวยมาก โอ้ ว้าว หันไปทางไหนก็แบบ อลังการเหมือนอยู่ในโลกอวตารนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับ สวยไปหมด ว้าว โอ้โห นี่อ่ะ สุดยอดนะฮะ สุดยอดเมืองไทยที่ทำ สวนแบบนี้ขึ้นมานะ เจ้าของ เซ็นทรัลนะฮะ ก็ถือว่าทำให้ชาวฝรั่งต่างชาติชื่นชอบมากนะครับ สวนที่สวยที่สุด สวนลอยฟ้าที่สวยที่สุดนะ ประทับใจนะ ไม่ว่าใครๆมาเจอสวนนี้นะครับ จากฝรั่งต่างชาติกลับไปบ้านพูด7วัน10วันก็ไม่จบนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศที่สวยนะคลายเครียดกันนะ หลังจากที่ดูแต่เรื่องข่าวคราวของเขมรนะฮะ ก็ อย่าลืมมาดูคลิปนี้นะเพื่อคลายเครียดกันเนาะ เป็นกำลังใจให้ทหารทุกหน่วยงานนะที่ ได้ปกป้อง อธิปไตยของไทยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ